สวัสดียามมื้อเช้าครับ มื้อนี้มาวัดสว่างแดนดินครับ อยู่บ้านข้อใต้ครับมาบ้านข้อใต้เด้อครับมื้อนี้ ช่องครูตุ๊ครับ ครูตุ๊คนนอนนา มาเบิ่ง ต้นคูนว่าซั่นครับ ต้นคูนหรือต้นราชพฤกษ์นะครับเนาะ ต้นราชพฤกษ์สีอัน เพิ่นว่า สีมันออกชมพูชมพูว่าซั่นครับ นะครับ นี่ต้น ลีลาวดีแดงดอกอันนี้ครับ ยังบ่ฮอดเด้อครับบรรยากาศวัดครับ เป็นวัดเป็นวัดเก่าวัดแก่อยู่ครับแต่ นะครับมาโอ้ครับบรรยากาศบรรยากาศเด้อครับเด้อ บรรยากาศ สวยงามครับสวยงาม นะครับ เดี๋ยวนะครับเด้อ สิถ่ายให้เบิ่ง นี่ครับบริเวณวัดนะครับบริเวณ นะครับนี่เพิ่นเฮ็ด สิมเนาะ เฮ็ดโบสถ์ครับ หาแต่แล้วมา ครับผม เดี๋ยวจอดจักรยานจักหน่อยครับ จักรยานจักหน่อย สิพาไปเลาะเบิ่ง ต้นคูนที่เพิ่นว่าเป็นจังไดเนาะ มาสินะครับโอ้นี่ครับโบสถ์ อันนี้ศาลาเก่า ศาลา เก่าศาลาแก่ที่เป็น บรรยากาศธรรมชาติอยู่เด้อครับ นะครับเด้อ แปลกอยู่เด้อนะครับเดี๋ยวมาฮอดแล้วครับต้นบ่ใหญ่ แต่กลับเป็นแรง ดึงดูดครับดึงดูด ให้มาเบิ่งมาแยง นะครับเด้อประธานชมรม นายอำเภอ สว่างแดนดินครับเข้าเพิ่น นายอำเภอประทินครับอันนี้ก็เสียแดงสิริยนต์ครับ นี่ก็ท่านผอเอกครับ
อย่าไปเหยียบมันสวัสดีครับถอยถอย้ให้มันทายเดียวซะกัน
นะครับ โอ ได้ครับเด้อ
จุ๊บจุ๊บ
<laughs> โอ้ยนะครับจุบๆท่านผอนี่ครับได้ครับเด้อ ต้นคูนครับสีแปลกนะครับเด้ออืมครับผม สีแปลกครับสีแปลก นี่พอเลอพงครับท่านอาจารย์วิจิตร
พวกกล้องนี่มีมีเพลงพร้อมไว้กล้องโอ้ยเอา
มาถ่ายหลายคนไหม
อ๋อ
โปนละ
มา
ผม
เขาคู่มันนี่
ขอบคุณครับ
เขามัดเขามัดโม
มามา
นะครับเด้อผมกำลังถ่ายวิดีโออยู่
มามา
นะครับเอาละครับมาเลยครับโอ้ครับ
มาเลื่อนมาเลื่อนมาให้คิดให้คิด
นะครับ
มองกล้องมองกล้อง
มองนะครับผมถ่ายตลอดเลยครับเดี๋ยวผมถ่ายวิดีโอนะครับผมถ่ายวิดีโอด้วยนี่
เอาภาพนิ่งด้วย
ครับภาพนิ่งท่านพออีกมาถ่ายได้บัดนี้ <laughs> ผม
อ่ากล้องอันนี้ละมันงาม
ว่าผมตัดเลยเนาะสเนาะผมกำลังลงช่อง
อ่า
YouTube ผมด้วยนี่ <laughs> ครับครับนะครับอย่าลืมติดตามช่อง
โอ้แล้วได้พิเศษบ่
ครับอย่าลืมติดตามช่องครูตุ๊คนนอนนาได้ครับเด้อขอบคุณนะครับครับผม
คนนอนหน้า นี่ว่าคนนอนกัพูดว่าคนเห็นโซฟา
ครับครับครับ